มาไกลหลาย
ขอมือก่อน
เอาให้ sample หน่อยนึง sample หน่อยนึงก่อน ไม่สุดยอดเลยแต่ว่า มาบัดขอมือก่อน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 กันกินอีกขอมือก่อน ขอมือเร็วๆเออเฮ็ดดี อีกครั้งนึงอีกครั้งนึง พอวะพอแล้วเนาะ พอไหม
ขอมืออีก
เอามืออีกจังเลยเนี่ยเพื่อความแน่ใจ เพื่อความความจำความจำเอาความจำนี่ความจำมาอีกน้อยนึงเอาเทียนึงเทียนึงบ่ได้กินดิเอามาเทียนึงเร็วๆขอมือเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเอออีกครั้งนึง
ขอมือก่อน
เฮ็ดดีๆเออ
<laughs> เบิดแห้งผมไมโล <laughs> ไมโลเบิดแห้ง ไมโลหิวไมโลหิว
นู่นไหนมันได้กินก้างปลาเลย